สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน หลังจากที่เรานำไข่มาแช่น้ำแร่แล้ว ตอนนี้เรามาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมด้วยกันค่ะ จุดนี้จะเป็นโซนของการอาบน้ำแร่นะคะ ทางอุทยานจะทำห้องให้เราแช่น้ำแร่ส่วนตัวค่ะ และก็ยังมีห้องรวมด้วยนะคะ จะแยกชายหญิงทั้งห้องในร่มและห้องกลางแจ้ง และห้องอาบน้ำเป็นหลังๆ กับอ่างอาบน้ำส่วนตัวให้นักท่องเที่ยวได้เลือกใช้บริการตามความต้องการค่ะ อุณหภูมิที่เราแช่นั้นประมาณ 39-42 องศา หลังจากที่เราแช่น้ำแร่ในห้องส่วนตัวแล้วทำให้ร่างกายเราสดชื่น เราก็ไปนั่งแช่เท้ากันต่อนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำร้อนและน้ำเย็นมาเจอกันค่ะทำให้อุณหภูมิของน้ำอุ่นพอดี เหมาะสำหรับการแช่เท้า ภายในอุทยานแห่งนี้นอกจากจะมีน้ำพุร้อนแล้ว ยังจะมีน้ำตกที่สวยงามอีกด้วยนะคะ ชื่อว่าน้ำตกแจ้ซ้อน อยู่เหนือจากบ่อน้ำร้อนขึ้นไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร น้ำตกมีทั้งสิ้น 6 ชั้น แต่ละชั้นก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีน้ำตกแม่เปียก น้ำตกแม่มอน และมีถ้ำผางาม ถ้ำน้ำ ถ้ำหลวง ซึ่งหญิงมอจะพาเพื่อนๆไปดูภายหลังค่ะ หญิงมอจะพาเพื่อนๆมานั่งจุดนี้นะคะ จุดนี้เป็นจุดที่น้ำร้อนและน้ำเย็นมาเจอกัน เป็นน้ำอุ่นพอดีเหมาะสำหรับการแช่เท้าค่ะ หากเพื่อนๆมีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดลำปาง อย่าลืมแวะผ่อนคลายร่างกายที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกแจ้ซ้อนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ